อ่าโอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแต่อยู่ผมในการอัปเกรดเกม Small Farm Plus นะฮะอ่า ก็เอาง่ายๆนะครับ เกมฟาร์มเล็กๆนะฮะในเวอร์ชันที่ผมซื้อมาเมื่อนานมาแล้วแล้ววันนี้ก็ผมย้ายมือถือเครื่องใหม่แล้วก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะครับ แล้วก็แน่นอนผมก็ลงเกมนี้มานะฮะซึ่งมันก็มีอัปเดตอะไรหลายอย่างมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังเข้ามาดูได้ไม่หมดนะฮะเห็นในแต่ในเฟซเขาแบบ <laughs> แชร์มานะฮะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะก็เลยยังแบบไม่ได้แบบรู้เรื่องอะไรมากนะฮะ นี่คงจะเป็นอะไรเนี่ยตกแต่งสวนหลังบ้านนะฮะ ว้าวเงินพอแต่ไม้ยังไม่พอนะฮะ น่าเศร้าจัง และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือเขาเอาระบบ เอ ที เอ็ม ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จบเลยนะครับจบเลยแหมเศร้าเศร้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ยังสามารถเอาเลมอนไปขายเอาตังค์ได้เหมือนเดิม มาเป็นไม่ยากนะฮะ ขอเช็คก่อนฟาร์ม รดน้ำมานะ เอ้ยที่ดินใหม่ว่ะซื้อเลย ตอนแรกมันมีแค่สี่แต่นี้เพิ่มมาเป็นห้าแล้วหรือ เยี่ยม อืม ยังไม่ปลูกอะไรแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คก่อนว่าผมตัดต้นไม้หมดยังนะครับ ว้าว เอ๊ะฝั่งขวานี้ผมยังไม่เคยมา โอ้น้ำตก สวยสวย อะไรเรียกคุณลุงกลับมาด่วน คืออะไรอะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อน อ๋อมีซื้อสินค้าด้วย นี่เป็นของที่ฉันหามาได้ว่ะอยากได้อะไรก็เลือกเลยบางอย่างก็หายากนะบางอย่างก็หาง่ายอะนะ โอเค ฉันพาไปขุดแร่ได้นะแต่เธอต้องซื้อจำนวนครั้งการขุดก่อนนะ อันนี้แรกแรกนะฮะ อืมเอาไว้เอาไว้ก่อนนะกันวันนี้ภารกิจหลักของผมคือการทำคอกแกะนะฮะตอนนี้ไม้ผมยังไม่พอซึ่งแน่นอนนะครับก่อนคุณจะทำคอกแกะได้คุณก็อย่าลืมซื้อโรงไม้ไว้ก่อนนะฮะโรงไม้มันจะอยู่ด้านล่างฟาร์มที่หนึ่งอ่ะอืมอย่าลืมซื้อโรงไม้ไว้ก่อนนะฮะ เอเดี๋ยวเราไปขุดแร่เล่นกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม แหม ขุดแร่ ผมยังไม่เคยไปขุดอ่ะอันนี้เพิ่งมาลองดูนะครับ โอ้ว้าว อ่าถวายอันด้านล่างนะฮะ อ๋อ แบบนี้คือไม่ได้อะไรเลยสินะ มันสุ่มมันสุ่ม แม่เจ้า มีเกลือด้วยนะฮะ แม่กาชากาชา <laughs> ปึ๊บอ่าได้อยู่นะครับ อ่าเรียบร้อย ได้แค่นี้เหรออ๋อมันก็ต้องถ้าอยากขุดอีกก็ต้องจ่ายอีกถูกไหม อ๋อ เข้าใจละ เราสามารถแลกเปลี่ยนเป็นหินหินได้ด้วย ไม่เป็นไร แหม่ส่วนใหญ่ไปขุดก็เอามาอัปเกรดของกันทำอันนี้มากกว่านะฮะ อืมผมชอบรั้วแบบที่สี่อ่ะ ขาดไม้นะฮะตอนนี้ ว้าว ผมว่าผมต้องฟาร์มของมาเยอะกว่านี้ ถ้าจะทำก็น่าจะได้ทำ part หน้านะฮะ ของยังไม่พอเลยอ่ะ โอ้โห สระน้ำ ไม้แปดอันหาไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหายากน่าจะเป็นพวกแร่ อืม ผมเก็บเข้าหีบก่อนนะกันนะครับ ไม่รู้นะว่าหินพวกนี้ขายได้ไหม แต่ถ้าขายได้ก็คงน่าจะได้ราคาอยู่นะครับ ไป วันนี้นอนดีกว่า แม่ ภารกิจหลักๆของเราในวันนี้คือเราจะมาทำคอกแกะนะครับ อืม โอเค <laughs> เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ พอดีว่าอะ สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายมาจากในตัวเมือง ผมได้ติดต่อกับนายกเทศมนตรีเอาไว้ว่าจะมารับสินค้า ผมจะนำรายสินค้าที่ต้องการไปแปะไว้ที่กระดาษ ทุกวันที่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ของแต่ละเดือนจะมารับสินค้า หวังว่าธุรกิจของเราจะไปได้ดีนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เราโหลดใหม่อะนะ มันก็เลยจะแบบสอนอะไรแบบนี้เราใหม่นะครับ แต่ที่แน่เลยคือผมเป็นไปแล้ว <laughs> ไปรดน้ำกัน อุ้ยรดพลาด ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมแปลกๆหน่อยนะ คือผมมานั่งอัดในโทรศัพท์เครื่องใหม่ คือไม่ใช่อะไร ตอนนี้ผมนั่งรอเพื่อนนะฮะ เพื่อนเขายังไม่เลิกครับผมแบบเลิกแล้ว ผมเลยมานั่งอัดเกมเป็นเว้นนะฮะ ไม่รู้จะเล่นอะไรดีอ่ะ ก็เลย <laughs> เห็นมันติดอยู่ในเครื่องนะครับ เกมนี้ก็เลย อืม อืม มาอัดซะหน่อยนะฮะ ตอนแรกว่าจะไม่อัดแล้วนะฮะ โอเค แหม เลมอนนี่ผมโคตรชอบเลย มันขายได้ราคาดีๆนะฮะ อืม แล้วมันปลูกแค่สามวันด้วย โอ้โห สับปะรดห้าวันเลย นานอยู่นะ แหม พรุ่งนี้ก็รดอีกทีนึงก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะฮะ ว้าว พรุ่งนี้น่าจะเก็บได้เลยอะ โอเคนะฮะ ค่อยๆรดน้ำไป รดทีได้สามช่อง <laughs> โอเค ฟาร์มที่ห้า อ้าว ฟาร์มที่ห้า ยังไม่ได้ปลูกเลยเว้ย อ่ะ ขุด ขุดไป อืม แหม ไม่ได้เล่นนานเนาะ กะระยะไม่ถูกเลยฮะท่านผู้ชม อุ๊ยตายละ แหม ไม่ได้กินข้าวเลย ไปตลาดก่อนนะฮะ ไปซื้อกับข้าวก่อนเด้อ อืม เอาอะไรดี <laughs> เงินมาเยอะด้วย เอาอะไรดีนะ อ่ะ แกงกะหรี่แล้วกันนะฮะ ปั้ง โอ้ แกงกะหรี่กินรอบเดียวเรียบร้อยเลยฮะ เจ๋ง โอ้โห ผักผมมีน้อยเหลือเกิน ไปซื้อเลมอนกับซื้อสับปะรดมาปลูกดีกว่า <laughs> คุ้มสุดแล้วนะฮะ สำหรับที่ผมขายมา ไม่รู้นะเขาเปลี่ยนราคาเรทใหม่ยัง อ่า เรียบร้อย อือฮึ มันยังไม่มีอะไรขาย เอ่อ อยู่ร้านไหนนะลืมละ เอ ร้านไหนขาย เออ นี่ไงเจอละ เอาสับปะรดมาแล้วกันสัก อืม แปด แล้วก็ที่เหลือก็เลมอนแล้วกันนะฮะ ไป ปลูกดีกว่า ปลูกเลมอนก่อนนะฮะ หรือสับปะรดก่อนดี สับปะรดแล้วกัน <laughs> แม่ไว้จิตไว้ใจจริงๆนะฮะ อ่า หมดพอดี ไป รดน้ำ ห้าวันนะฮะท่านผู้ชมมารอ รอแบบใจจดใจจ่อ อย่า โอเค ผมจะเหลือไก่ไว้สักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ ที่เหลือก็เก็บไข่มาเลย อืม ตัวไหนน่าแปรรูป ยังแล้วกันนะฮะ เอ้ยเอ้ย ตัวนี้จะตายละ แปรรูปไปแล้วกัน เช็คก่อนตัวไหนจะตายอีกไหม ไม่ โอเค อันนี้ต้องไปป่านี่ไง แหม่เก็บหญ้าไปให้สัตว์ก่อน ปึ๊บแวบ ปึ๊บแวบ เรียบร้อยฮะ ป้ายให้อาหาร โอ้โห อาหารค่าแบบความหิวเรานี่ก็ลดไวเหลือเกินนะฮะ เหลืออะไรอีกอะ ตัดไม้ เออ ยังไม่ได้ตัดไม้นะฮะ จะทำคอกแกะมันไม่ยากนะครับ มันก็แค่ต้องมาตัดไม้แบบนี้ทำวนไปเรื่อยๆอะ ผมเห็นมีคนถามผมแบบ อื้อหือ เมื่อ part ที่แล้วนะฮะว่าคอกแกะมันทำยังไงนะฮะ มาเดี๋ยววันนี้ไหนๆผมก็ได้กลับมาเล่นใหม่แล้ว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ เนี่ยคือเราต้องเก็บไม้แบบตัดไม้สะสมแบบนี้ไปนะฮะ มันก็ต้องไปลงไม้อ่ะ อืม แป๊บนะ เนี่ยลงไม้อยู่นี่นะฮะ เอ้ยไม่ได้จะเอาออก นี่ก็เอามาเก็บไว้แบบนี้ให้มันได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะฮะ อันนี้ยังไม่ซื้อกัน ใช้ไม้เยอะนะฮะ ไม่คุ้มไม่คุ้ม อืม เอายากมาเลยกัน โอเค ขายให้หมด คราวนี้ก็ขายให้หมดนะฮะ ดูซิมีอะไรให้ส่งบ้าง ส่งไก่ โอเค ตัวละพัน คุ้มอยู่ฮะ คุ้มอยู่ โอ้ อืม ไม่ โอเคฮะ ขายทุกอย่าง อู้ ไข่ได้สี่ร้อยบาทเลย คุ้ม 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 แหม แล้วคนก็มาซื้อของกันไวมากนะฮะ ตื้อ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  ตอนนี้เพื่อนผมก็ยังไม่ทักมา โอเค ผมยังนั่ง นั่งฝอย นั่งเว้นต่อได้ อืม มีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำอีก อ่ะ หาเหยื่อก่อน ไปตกปลาดีกว่านะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะตกได้ เฮ้ย อ่ะ ของป่าตรงนี้เก็บได้ว่ะ อ่า สวย แม่ หาช่องทางหาเงินใหม่อีกแล้ว ย่า ตรงนี้น่าจะตกปลาได้ใช่ไหมน้ำตกเนี่ย ป่าย โอเคนะฮะ ได้ปลาอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ แม่เสียงในคลิปนี้ไมค์มันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ พอดีว่าใช้ไมค์มือถืออัดนะฮะ คือตอนนี้ผมนั่งเล่นอยู่ในห้องสาขาผมอยู่นะครับ <laughs> นั่งอยู่คนเดียว <laughs> ไม่กล้านั่งอัดนะฮะ ไป ตบอยู่ทะเลบ้างนะครับ เผื่อได้ของดีกว่า เฮ้ยได้ปู โอเค ได้ปลาปกติ โอ้โอ เกลือ อ่า ได้หอยฮะ โอ้เย่ ได้ปลา <laughs> เพิ่งมาสอนมาอย่างที่เราตบเสร็จไปแล้วเนี่ยนะ ไปฮะ ไปขายของกัน เนี่ยครับ เกมนี้ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่ต้องทำกิจวัตรวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ไปขาย อู้ เห็ดได้สองร้อยเลยเหรอ คุ้มอยู่นะ โอ้โห ไป ไปรับรัวๆนะฮะ ลูกค้าคุณมาจากไหนไม่รู้ แต่ว่าซื้อแบบโคตรแบบ <laughs> แหม่กำลังการแบบ อื้อหือ ต้องการมึงนี่สูงเนาะ เย้ ขายหมดแล้วฮะ อันนี้ยัง อันนี้ยัง โอเค พรุ่งนี้ก็น่าได้เก็บเกี่ยวอะ ไปไหนต่อดี <laughs> เช็คทุกอย่างอะ มา เอาแปรงมาขัดขนให้วัวซะหน่อยนะฮะ อ่า นี่น้องวัวของเราจะได้น่ารัก ต่อไปก็ คอกแกะต้อง คอกแกะอีกสองวันก็ได้แล้วนะฮะ ตัดไม้ ย่า อ้าว อะไรอะ สวัสดี ช่วงนี้ฉันยุ่งมากเลยอ่ะ พอดีอยากจะหาคนมาช่วยทำงานน่ะ ถ้านายว่างก็มาที่ร้านฉันได้เลยนะ ฉันมีงานให้นายทำน่ะ อ่า โอเคนะฮะ มีเคสใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ ซึ่ง โอ้โห ไก่เป็นลูกเจี๊ยบเลย เดี๋ยวขออนุญาตทำการเอาอาหารไปให้ไก่แป๊บนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำเคสเสริมของคุณเธอที่มาหาเราเมื่อกี้แล้วกันนะฮะ สักครู่เก็บไข่กัน อืม เหลือไว้สองตัว มีตัวไหนน่าแปรรูปไหม อืม ยังแล้วกันนะฮะ <laughs> ยังไม่ ยังไม่จับมันไปฆ่านะกัน แหม ตอนนี้ยังใจดีอยู่ โอเค แม่เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ทำวนไปแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยนะฮะ <laughs> ไป ขายของฮะ อืม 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 แหมชอบเพลงมันอยู่นะ ตึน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  เดี๋ยวขายของเสร็จผมว่าผมจะไปรับเคสของคุณเธอต่อเลยนะฮะ นี่ไง รับงาน กดตรงนี้สินะ ขอบคุณมาก นี่ไง ซื้อแฮมเบอร์เกอร์มากินแป๊บ ไปรับงานฮะ ขอบคุณมากนะที่มาช่วยอ่ะ มีคนสั่งอาหารเยอะมากเลย ฉันทำไม่ทันอ่ะ ฉันให้ค่าแรง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ โอ้โห แม่งโคตรเยอะ อันนี้ให้กดส่วนผสมนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ ว่าแต่เมื่อกี้มันมีอะไรขึ้นมาบ้างนะ <laughs> เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ผมลืมไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มีอะไรขึ้นมาบ้าง เฮ้ย ให้ตายสิ มาฮะ เมื่อกี้เพื่อนผมก็ทักมาเล็กน้อยนะฮะ ตอนนี้เพื่อนผมเลิกแล้วนะครับ ชิบหายแล้ว ผมยังไม่ได้สร้างคอกแกะเลยนะฮะ แม่เจ้า ฝอยยังไม่เสร็จเลย น่ะๆ เมื่อกี้เพื่อนผมทักมานะฮะ <laughs> ยังฝอยไม่เสร็จเลย บ้าจริงเพื่อน รอแป๊บนึง อีกนิดนึงนะฮะ โอเค เมื่อกี้ผมเห็นมันมีขวดน้ำมันกับปลาหมึกใช่ไหม ปลาหมึกอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงปลาหมึกอยู่นี่ อ่า เสร็จพอดี ขอบคุณมากๆเลยนะ นี่เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะ โชคดี โอเคนะฮะ เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งเคส เสียงไมค์ผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม แหม โอเค ให้ย่าเรียบร้อย มาขัดแปรงให้ด้วย แหม ขัดขน ขัดขน อ่า ได้แล้วสวยงาม แล้วก็ รดน้ำต้นไม้ อู้ เย้ เก็บผลผลิตได้แล้วฮะ เยี่ยมไปเลย ไปไป อ้าว อันนี้ยัง ยังไม่ได้ ลดไปเลยฮะ ส้มก็ยังไม่ได้ ส้มก็ได้พรุ่งนี้ ไป เก็บฮะ ไหนเก็บได้เก็บไปก่อน อืม โอ้โห โอ้โห กอบโกยครับท่านผู้ชม กอบโกย <laughs> แม่ผมก็ชอบแบบมะนาวปลูก เลมอนปลูกอะมันแบบได้เงินคุ้มมากอะ ขายมันหมดเลย โห ได้แปดร้อยสี่สิบบาท โคตรคุ้มอะ เอาชิบหายเอากูกดขายแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> จบละ ไม่เป็นไรนะฮะ แหม แค่เราขายมะนาวเราก็ได้คุ้มแล้วนะฮะ อายาตั้งแปดร้อยกว่าบาท คุ้มจัดเลยฮะท่านผู้ชม เออ สวย โอ้โห ยังเหลืออีกตั้งเยอะ <laughs> แม่ เก็บกันมายาวๆฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตทำการตัดนะครับผม โอเคครับทุกท่าน ตอนนี้ไม้ผมก็พอแล้วนะฮะ ไป หมื่นห้าพัน คอกแกะ สวย ได้คอกแกะแล้วนะฮะ ไป ไปซื้อแกะกัน อยู่ร้านไหนนะ แต่ก่อนอื่นขอขาย <laughs> มะนาวก่อนนะฮะ แม่ ขายทีโคตรคุ้มอ่ะ ลูกละหกสิบบาท เฟี้ยวจ้าด เย่ อยู่ร้านไหนนะ อะไรอะของเล่นล่อแมว เฮ้ยมีแมวด้วยอะเฟี้ยวอะ ไปซื้อให้หมดฮะแกะ อ่าเต็มที่เต็มที่เต็มที่ซื้อมาเลย <laughs> เงินเยอะฮะซื้อไปเลย อันนี้ยังไม่เอาแล้วกันนะฮะ อุ้ยแกหิวแป๊บหนึ่งนะย่าซื้อร้านไหนเนี่ย อ่ะซื้อสักสี่อันนะฮะ ป้าย ว้าวยินดีด้วยนะฉันจะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับแกะนะแกะต้องใช้เวลาสองวันจึงจะสามารถตัดขนได้ส่วนลูกแกะต้องใช้เวลาสิบวันจึงจะโตเต็มวัยถ้ามันป่วยก็สามารถซื้อยาได้ที่ร้านของฉันเลยนะก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ ตายแล้วจะกินอะไรดีโอ้โหไม่ได้ซื้อกับข้าวมาด้วยสวยไปตลาดสิครับรอไป <laughs> แม่ มาแฮมเบอร์เกอร์ ซื้อเยอะเลย แม่ ชอบสุดแล้วฮะแฮมเบอร์เกอร์ ปึ๊บปึ๊บอ่าสวยงาม เรียบร้อยนะฮะก็ได้คอกแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมในรายการโอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะก็มาสร้างคอกแกะกันให้ดูเฉยๆนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจากเพียงแค่ผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ผมไปไว้นะครับผมแหมไปรับเพื่อนละ <laughs> มันรอนานแล้วก็ต้องขอโทษกับคุณภาพไมค์ด้วยนะฮะที่มันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ